ตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่รอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเริ่มมีความกังวลใจอีกรอบนะคะหลังจากรัฐบาลมีความชัดเจนแล้วว่าจะมีการก่อสร้างรันเวย์ขึ้นอีกเป็นแห่งที่ 3 ซึ่งพื้นที่ที่จะก่อสร้างนั้นอยู่ใกล้กับพื้นที่ชุมชนมากกว่า 2 แห่งแรกค่ะซึ่งการแก้ปัญหาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางเสียงตั้งแต่มีการเปิดใช้ท่าอากาศยานปี 2549 จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะติดตามจากรายงานของคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
การลดความแออัดการจราจรทางอากาศของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทำให้รัฐบาลประกาศเดินหน้าสร้างรันเวย์ที่ 3 ตามแผนที่มีอยู่แล้ว รันเวย์ใหม่นี้อยู่ห่างจากรันเวย์ฝั่งตะวันตกประมาณ 400 เมตร ประชิดกับรั้วสนามบิน มีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2559 บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.เตรียมใช้งบลงทุนประมาณ 13,000 ล้านบาทแต่เงินจำนวนนี้เป็นค่าก่อสร้างเพียง 3,600 ล้านบาท ที่เหลืออีกประมาณ 7,800 ล้านบาท เป็นค่าชดเชยผลกระทบด้านเสียง ขณะที่ชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีประมาณ 300 หลังคาเรือน และอยู่ในจุดที่ใกล้กับพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างรันเวย์กังวลว่าจะได้รับผลกระทบแน่นอน
ก็มีผลกระทบหลายด้านนะก็คือจำแนกได้พอคร่าวๆพอเป็นสังเขปก็คือเรื่อง มลภาวะทางเสียงหนึ่งนะ สองไอ้พวก น้ำมันละอองจากอากาศนะ แล้วก็ ปัญหา สิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะตามมาอีก เยอะคือเรื่องผู้คน เรื่องค่าครองชีพต่างๆอะไรประมาณนั้น
นายกสมาคมนักบินไทยยอมรับว่าหากมีการใช้รันเวย์ 3 ยิ่งทำให้เสียงเครื่องบินดังมากขึ้น เนื่องจากอยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากกว่าอีก 2 รันเวย์ ดังนั้นทอท.ต้องเร่งหาวิธีเยียวยาผู้ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ
ฉะนั้นปัญหาก็คือถ้าจำเป็นต้องสร้าง ก็จะต้องมีการชี้แจง กับชุมชนบริเวณใกล้เคียงที่จะได้รับผลกระทบว่า จำเป็นยังไงและเราจะ ช่วยเหลือเยียวยาหรือพยายามบรรเทา มลภาวะทางเสียงเนี่ยให้ได้น้อยที่สุดอย่างไร
เช่นเดียวกับชาวบ้านที่เรียกร้องให้ทอท.ทำความเข้าใจกับชุมชนมากยิ่งขึ้น เพราะหากผลกระทบมีมาก มวลชนก็จะมากตามไปด้วย ส่วนการจ่ายเงินค่าชดเชยครั้งใหม่ ควรลดขั้นตอนการทำงาน และหากชุมชนไหนมีปัญหา ก็แก้ไขในพื้นที่ชุมชนนั้น ซึ่งจะทำให้การแก้ปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็ว
เปิดมานานหลายปี ก็ยังไม่จบ แต่คุณก็จะมาสร้างใหม่ก็จะสร้างปัญหาเก่าๆขึ้นมาใหม่แล้วคุณก็จะมาพูดกับชาวบ้านว่า จะสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น แต่คุณไม่เคยถึงนึกถึงชาวบ้านชุมชนเลยว่า จะลงมาช่วยอะไร ในเมื่อทำสร้างนี่แล้ว จะมาช่วยอะไรให้กับชุมชนอีก แต่อย่าขายนโยบาย ควรจะมาช่วยชาวบ้านจริงๆ
ปัจจุบันทอท.จ่ายชดเชยผู้ได้รับผลกระทบด้านเสียงจากการเปิดใช้สนามบินไปแล้วประมาณ60% จากวงเงินรวมประมาณ 11,200 ล้านบาทยังเหลืออีกประมาณ40% ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้ทั้งหมดภายในปีหน้า
ซึ่งในเรื่องนี้เป็นนโยบายมาจากกระทรวงอยู่แล้ว เราก็พยายามเร่งรัดและคิดว่าถ้าไม่มีปัญหาข้อข้องประการใดในปี 56 เนี่ยก็น่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดในสิ่งที่เราต้องชดใช้ให้กับภาคประชาชนตามมติครม.ที่กำหนดไว้
นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งให้ทอท.และภาครัฐร่วมกันแก้ปัญหาให้ผู้ได้รับผลกระทบจากการเปิดให้บริการสนามบินแห่งนี้โดยเฉพาะเงินชดเชยที่ต้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วก่อนที่จะสร้างรันเวย์ที่ 3 มิฉะนั้นจะถูกชาวบ้านคัดค้านขณะที่การหารือร่วมกันของคณะกรรมการไตรภาคีตามกำหนดเดิมในวันนี้ซึ่งจะมีการหยิบยกเรื่องรันเวย์ 3มาหารือด้วยนั้นต้องเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดเนื่องจากตัวแทนทอท.ติดภารกิจทำให้การเยียวยายังไม่มีความคืบหน้าหรือแน่ชัดว่าจะได้ข้อยุติเมื่อไหร่ Phattraporn Tanngam ไทย PBS รายงาน